สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้แอดจะมาทำให้ทุกคนดูจะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ จะเป็นเด่นบนอีกเช่นเคยนะคะ ไม่รู้ว่าแอดจะได้ลงล่างให้ทุกคนไหมนะคะ เพราะใกล้ถึงวันแล้วเนาะ แต่ก็ถ้ามีเวลาแอดก็จะเอาล่างมาฝากด้วยนะคะ แต่ อี พี ที่ห้านี้แอดจะทำให้ทุกคนดูก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ สูตรเด่นบนนะคะ วันนี้แอดจะทำให้ทุกคนดูเป็นสองสูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตรปลดหนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสูตรขั้นเทพนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดฝากคำเตือนก่อนอ่ะทุกคนค่ะ อ่ะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นจากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ อ่ะทุกคนค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะนำสูตรดีๆสูตรเข้าบ่อยๆมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อ อ่าการวิเคราะห์ที่แบบว่าไม่ได้วุ่นวายนะทุกคน ถ้าแบบสูตรไหนที่เอามาลงลงลงเลยนะคะ โดยที่ไม่คิดไตร่ตรองนะคะ ทุกคนอาจจะสับสนได้นะคะ แต่อาจจะนำสูตรที่แบบเข้าดีๆ เดินดีๆนะคะ จับง่ายๆมาให้ทุกคนดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ สูตรปลดหนี้ของเราเราจะใช้หลักหมื่นบวกสิบบนนะคะ ได้ตัวไหน นะคะ เราก็จะบวกทีละหนึ่งแต้มก็จะได้สามตัวเนาะ ก็จะเน้นมาที่หลักสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ ที่เราจะเน้นดูสถิตินะคะ ตั้งแต่หนึ่งมีนาหกห้าก็คือปีที่แล้วเนาะ ก็มีหลุดนะ อันนี้คือใช้จริงนะคะ เนี่ยมันก็หลุดมาสามงวดเลย แอดก็เลยไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูแต่สักพักนะคะ แอดก็ไปทำต่อนะคะ มันก็ยังกลับมาเดินดีอยู่นะคะ นี่ อ่ะ นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดก็ทำนะคะ ก็เลยจะเอามาฝากทุกคนในงวดนี้นะคะ อ่ะ ก็เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะ แต่แอดเน้นที่สิบหน่วยนะคะทุกคน อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้เราจะใช้หลักหมื่นบวกสิบบนนะคะ หมื่นบวกสิบบน หมื่นก็คือเลขแปดนะคะ สิบบนคือเลขศูนย์นะคะนี่ เห็นไหมล่ะ หมื่นคือเลขแปด สิบบนคือเลขศูนย์นะคะ ก็จะเอาแปด บวกศูนย์เลยนะคะ แปดบวกศูนย์ได้แปดนะคะ ก็จะเอาแปดตั้ง แปดบวกเพิ่มทีละหนึ่งแต้มเลยนะคะ ก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์นะคะ สำหรับสูตรประทับใจ เดี๋ยวอาจจะนำมาประกบกันกับสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ชนแล้วจะมาไหมหรือว่าไม่ชนก็จะจับประกบนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะมาดู อีกสูตรนะคะ ก็จะเป็นสูตร สูตรขั้นเทพนะคะ สูตรขั้นเทพ นี่นะคะ สูตรขั้นเทพเราจะใช้แสนบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ตัวไหนบวกเพิ่มหนึ่งบวกเพิ่มสองอันนี้คือสูตรของเรานะคะโดยสถิติก็มีหลุดนะคะเนี่ยแต่ มันเป็นสูตรที่ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้านะคะแต่ว่าเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้ได้จริงนะคะไม่ได้เป็นสูตรใหม่นะคะจะเป็นสูตรเดิมนะคะแอดก็ใช้มาตลอดทุกคนน่าจะเห็นความยับเยิน <laughs> ความยับเยินของสูตรของแอดนะคะอ่ะ นี่ออกศูนย์เจ็ดบนเนาะศูนย์เจ็ดบนก็มาที่เจ็ด หนึ่งเมษายนนะคะ จริงๆก็เก้านี่เก้าศูนย์เจ็ดก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะเราเน้นที่หลัก หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะนี่ก็เข้าที่ทราบ นี่อ่ะก็เดินต่ออยู่นะคะอ่ะเรามาดูงวดนี้เราจะคำนวณได้ตัวไหนนะคะงวดนี้นะคะหลักแสนก็คือเลขศูนย์นะคะแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลขศูนย์บวกสองคงที่บวกกันทั้งหมดก็จะได้เลขสองนะแล้วก็เอาสองตั้งสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้านะคะเราจะได้สูตรขั้นเทพคือสอง สาม ห้าเดี๋ยวเราจะนำสูตรขั้นเทพกับสูตรอ่ะประทับใจนี้นะคะมาจับชนกันนะคะ อี พี ที่ห้าแล้วนะคะสำหรับกระดาษใบนี้ คลิปนี้นะคะ อี พี ที่ห้านะคะทุกคน ยังคงเป็นเด่นบนอยู่นะคะ ใครที่อยากจะได้สามตัวหรือว่าน้อยชุดที่แอดจับให้สามารถสมัครสมาชิก อ่า ด้านล่างได้นะคะก็จะเป็นมีลิงก์ให้คลิกเข้าไปนะคะหรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะก็ไปสมัครสมาชิกนะคะ ตามนั้นนะคะก็จะได้ใบแนวทางของแอดไปนะคะแอดก็จะสรุปให้นะคะงวดก่อนก็ได้เจ็ดศูนย์กันไปนะคะล่างไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นเบิ้ลเนาะแอดไม่ถนัดนะคะถ้าออกเบิ้ลนะคะ อ่ะ สิบหก สี่ หก หกใครอยากได้ก็แอดไลน์ไปนะคะแอดจะลงส่งให้วันที่สิบนะคะวันที่สิบแต่ก่อนหน้านี้นะคะแอดลงเป็นเลขติด เลขติดมือไว้ให้นะคะก็คือให้ไปหาซื้อก่อนแล้วนะคะ ไอตัวใบ วันที่สิบเนี่ยก็จะคือเป็นใบสรุปแหละนะคะ วัน คลิปอ่าไอที่แอดส่งให้ในในกลุ่มนะคะหรือว่าคนที่เป็นสมาชิกแอดนะคะอันนี้ไปหาซื้อได้เลยนะคะ แอด วันที่สิบค่อยมาสรุปกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนไปสักอ่ะสิบหกกพหกหก หนึ่ง มีคหกหก สิบหก แล้วก็หนึ่ง เมษาอ่ะยนหกหกแล้วก็งวดนี้เนาะ อ่ะ ประทับใจ วี เอส ก็คือจับชนนะคะขั้นเทพ ชน แล้วก็ผลออกนะคะ ดูสูตรประทับใจแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สิบหกกุมภาศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมาได้ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง งวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์ อ่ะ ขั้นเทพนะคะ ขั้นเทพเราได้ที่ แปดเก้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสาม ตรงสื่อแอดอาจจะไม่สวยนะคะทุกคน พยายามดูนะคะ <laughs> อ่ะ อ่ะ เรามาดูตัวชนกันนะคะ นี่ จับชนกันก่อนนะ ศูนย์หนึ่งสอง ชนกันที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ไม่ชน เดี๋ยวจับประกบ หกเจ็ดแปด ไม่ชน เก้าศูนย์หนึ่ง ชนกันที่เก้า งวดนี้ก็ไม่ชนนะคะ อันนี้คือตัวชนของเรา อ่ะ ผลออก ผลออก สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสอง แปดเจ็ดสาม แล้วก็งวดที่ผ่านมา เอ้า ปากกาแอดไม่ออกแล้วนะทุกคน ไอตัวออกออกก็ไม่รู้ว่าเป็นแท่งไหนนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ด อ่ะ มาดูนะคะ ชนตั้งแต่ สิบหกกุมภาชนกันที่เลขหนึ่ง ชนกันที่เลขหนึ่ง ชนและมานะคะนี่ สี่หนึ่งเจ็ด อันนี้ก็ หนึ่ง หนึ่ง หกห้าสอง ไม่ชนเนี่ยตรงเนี้ยไม่ชนก็ต้องจับประกบนะคะ จับประกบ หกห้าสอง ตรงนี้ห้า ตรงนี้สอง ก็ฉะนั้นก็จะเข้าที่ห้ากับสองนะคะ ตัวจับประกบของเรา อ่ะ ตัวนี้ไม่ชนอีกแล้วก็จับประกบเหมือนเดิมนะคะ แปดเจ็ดสาม ใช่ไหม อันนี้มีแปดกับเจ็ด แต่เราส่วนมากเราจะเน้นไปที่สิบหน่วยเนาะ นี่ก็ทั้งหมดเลย อันนี้ชนกันที่เก้านะคะ เก้างวดก่อนชนกันที่เก้ามาในหลักร้อยนะคะ แต่ส่วนมากเราจะเน้นที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยดูตัวประกบของเรานะคะ นี่ประกบของเราก็ยังมีศูนย์กับเจ็ดนะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าเข้านะคะสำหรับ ตัวชนและตัวประกบด้วยนะคะ แต่เราวงกลมตัวนี้เพื่อเป็นตัวชนเท่านั้นนะคะ อ่ะงวดนี้มันไม่ชนเราจะจับประกบกันนะคะทุกคน จับประกบ อ่ะ จับประกบหรือเอาไปวินกันได้เลยนะคะสำหรับหกตัวนี้ วินได้เลยนะคะ แต่แอดจะจับประกบให้ทุกคนนะคะ อ่ะ แปดสอง ตัวแรกคือแปดสอง ตัวที่สองคือแปดสาม แปดสาม แปดห้า นะคะ แล้วก็ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า นะคะ อ่ะ ตัวโปรดแอดก็มานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะคะ ทั้งหมด เก้า ชุด อย่าลืมกลับนะคะ แอดยังไม่ได้ปักหลักนะ กลับด้วยนะคะทุกคน ไม่กลับตับแตกนะคะ อ่ะ ตัวไหนที่แอดชอบมากที่สุดนะคะ ที่แอดชอบมากที่สุด แปดสาม เช่นเคย กับเก้าสองนะคะ แปดสามเก้าสอง รอง ประมาณนี้นะคะ แอดชอบอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้คือชอบเด่นที่สุดที่แอดชอบก็จะเป็นแปดสามแล้วก็เก้าสองตัวรองที่แอดชอบก็จะเป็นแปดสองแล้วก็เก้าห้าพิจารณาดูนะคะใคร หรือว่าบางทีมันอาจจะมาสูตรใดสูตรหนึ่งเป็นหลักร้อยก็ได้นะคะหรือว่ามันจะ หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งหรือเปล่านะคะอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเท่าที่แอดชอบนะคะก็จะมีแปดสามแล้วก็เก้าสอง นะคะ ที่ชอบสุดๆนะแต่ตัวอื่นก็เป็น ก็ก็มีความเป็นไปได้อย่างเช่นแปดสองเนี่ยก็เน้นไปที่แปดแล้วกันเนาะรองที่เก้าเนาะ ศูนย์ถ้าใครชอบก็จัดนะคะ ศูนย์ห้านี้ถ้าเป็นศูนย์ห้าก็จะเป็นศูนย์ห้าสวยที่สุดคิดว่านะ ศูนย์ห้าก็มีโอกาสที่จะมาได้นะในนี้แหละอาจจะมานะคะจะติดด้วยนะคะ อาจจะติดตัวในตัวหนึ่งนะคะแต่แอดอะสำหรับแอดแอดก็จะชอบไปที่เก้าสองกับแปดสามอย่างที่แอดวงกลมให้นะคะใครไม่ชอบเหมือนแอดนะคะสามารถเลือกตัวอื่นได้นะคะเพราะจากดูสถิติของเรานะคะทั้งสองสูตรก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะแต่ถ้าอ่ะ อ่ะมันแต่ถ้าตัวไหนไม่มาไม่ได้เพราะว่ามันไม่ชนกันเนาะแค่นั้น หรือว่าจับเป็นคู่โต๊ดนะคะทุกคนจับเป็นคู่โต๊ดนะคะ มันอาจจะเป็นหลักร้อยกับหลักสิบหรือว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนระวังไว้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะทุกคนอ่ะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดนะคะถ้าใครสมัครไปตอนนี้แอดก็จะส่งเลขติดมือให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะคะแต่ว่าวันที่สิบเราจะมีใบ เต็มกันนะคะอ่ะ แอดไลน์ไปตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนทุกคนก็จะได้ใบตาตารางใบดำตารางชุดเน้นนะคะก็จะเอาตารางเนี่ยสามารถไปวินได้สองตัวสามตัวได้นะคะสามารถเล่นออมได้ด้วยนะคะเล่นออมเล่นทกได้นะคะอ่ะแล้วก็จะมีใบใบใบประกอบนะคะอย่างเช่นใบประกอบก็จะมีใบสามตัว สามตัวบนนะคะให้เลือกนะคะแล้วก็จะมีสองตัวบนนะคะก็จะมีเลข อ่าเขาเรียกวิ่งลูดนะคะก็จะแยกเป็นบนเป็นล่างด้วยนะคะแล้วก็จะมีใบ เนี่ย ใบแนวทางเลขเด่นบนนะคะ มีบนแล้วก็มีล่างนะคะ แยกนะคะ ทุกคนก็สามารถว่าเออในไปดูใบดำตารางชุดนี้ ถ้าสมมติว่าชอบตัวนี้มันสามารถไปบนหรือว่าไปล่างได้นะคะ ก็จะมีใบประกอบส่วนมากบนแอดจะไม่พลาดนะคะ ล่างมันมาเบิ้ลบ่อยเนาะช่วงนี้ แต่จริงๆทั้งสองทั้งสองแผ่นเนี่ยก็จะเข้าตลอดนะคะ ถ้าไม่เบิ้ลนะคะ แอดก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มแอดแอดไลน์ไปตามนี้ได้เลยนะคะ สมัครสมาชิกตามนั้นนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะแอดฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ